เอาเรามาดูกันอีกข้อหนึ่งนะครับเขาให้เมตริกเหมือนเดิมนะครับก็คือสองคูณสองนะครับ นะคูณกับนะก็คือเมตริก B กับเมตริก C นะครับเราดูว่าสองตัวนี้คูณกันได้ไหมเราดูที่ไหนครับเราดูที่ตัวที่ตัวท้ายกับตัวแรกตัวนี้เท่ากันไหม ตัวท้ายของตัวนี้นะตัวแรกที่เอามาเอามาคูณนะครับกับตัว กับตัวแรกนะครับเท่ากันแสดงว่าคูณกันได้นะมิติที่จะออกจะเกิดใหม่ก็คือเมตริกที่จะเกิดใหม่มิติเป็นสองคูณสองนะดูตัวหน้ากับตัวท้ายนะครับเราให้ตัวนี้เป็น เป็นอะไรดีครับผลคูณของตัวนี้เป็น F ละกันนะ F นะเกิดจาก B คูณกับ C นะเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นอะไรครับ F เป็นขนาดสองคูณสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง F แถวที่หนึ่งหลักที่สอง แล้วก็แถวที่สองหลักที่หนึ่งแล้วก็แถวที่ สองหลักที่สองนะครับ อ่า จะได้แสดงว่าจะต้องได้ได้มาเป็นเมตริก F อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราหาหาทีละตัวนะครับปกติคนอื่นก็จะหากันแบบอีลุงตุงนางผมชอบทีละตัวนะให้เห็นชัดๆนะครับ F หนึ่ง หนึ่ง F หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเราจะหาเมตริกตัวแรกนะของสองคูณสอง นะที่เป็นเมตริก F ตัวเนี้ยนะครับ F หนึ่ง หนึ่ง คืออะไรครับเอาแถวที่หนึ่งคูณหลักที่หนึ่งถูกไหมเอาสามไปคูณสองนะครับบวกกับสองคูณหกนะผมเขียนให้รู้ให้ดูเลยนะครับนะเอาสามคูณสองบวกกับสองคูณหกนะครับ นะเอาสามคูณสองบวกกับเท่าไหร่ครับบวกกับสองคูณหกนะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม สาม สองเป็นหกนะ บวกกับเท่าไหร่ครับสอง หก สิบสอง เพราะนั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบหก สิบสองกับหกเป็นสิบแปดนะครับ สิบแปดนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้เราได้เมตริกตัวนี้นะ เดี๋ยว นะครับผมเขียนเลยนะครับ นะเมตริก F ตัวนี้ นะ อันนี้เป็นเมตริก F นะครับ ตัวแรกสุดก็คือ F หนึ่ง หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบแปด นะผมเขียนไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราหาอีกสามตัวนะตัวนี้ตัวนี้นะ F ต่อไปหาอะไรครับ F หนึ่ง สอง นะ F หนึ่ง สอง F หนึ่ง สอง ก็คือเอาแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สอง แถวที่หนึ่งก็คือสาม สอง ตัวนี้นะครับคูณกับหลักที่สองตะกี้เราทุมแถวนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือหลักที่หนึ่งนี่คือหลักที่สอง เอาแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สองนะก็คือเอาสามไปคูณ สามคูณศูนย์บวกกับบวกอะไรครับบวกกับเอาสองคูณลบสองเห็นไหม นะ สามคูณศูนย์บวกสองคูณลบสอง นะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วก็สามคูณศูนย์บวกสอง บวกนะครับบวกสองคูณกับลบสอง ได้เท่าไหร่ครับสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมครับสองกับลบสองได้เท่าไหร่ครับได้ลบสี่ นะ เท่ากับลบสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ลบสี่ ถูกไหมพอเราหา เอฟ หนึ่ง สอง ใช่ไหมครับนะ พอต่อไปเราหาอะไรก็ต่อครับ เอฟ สอง หนึ่ง เห็นไหมทำทีละตัวเห็นไหมครับ เอฟ สอง หนึ่ง ก็คือเอาแถวที่สองคูณหลักที่หนึ่งแถวที่สองคืออะไรครับผมวงให้เห็นก่อนนะครับ ลบหนึ่ง ศูนย์นะกับหลักที่หนึ่งก็คือสองกับหกนะแสดงว่าเราเอาอะไรคูณครับ เราอะไรคูณครับเอาลบหนึ่งคูณสองนะแล้วก็เอาศูนย์คูณ คูณหกนะลบหนึ่งคูณสองบวกศูนย์คูณหกนะครับ นะ เท่ากับลบหนึ่งนะครับคูณสอง บวกกับเท่าไหร่นะครับบวกกับศูนย์ คูณกับ หกนะศูนย์คูณหกไม่ต้องพูดถึงนะมันเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว สองกับสองคูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบสอง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือลบสองถูกไหม เห็นไหมครับต่อไป F อะไรตัวสุดท้ายครับที่เราต้องการหา เอฟ สอง สอง นะ เอฟ สอง สอง นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนปากกานิดนึง เอฟ สอง สอง คืออะไรครับ แถวที่สองคูณหลักที่สองแถวที่สองก็คือตัวนี้ใช่ไหมคูณกับหลักที่สองคือตัวนี้ก็คือเอาลบหนึ่งคูณศูนย์ บวกกับศูนย์คูณลบสอง ลบหนึ่งคูณศูนย์ บวกกับศูนย์ คูณกับลบสอง เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้คูณกันได้ศูนย์ได้ศูนย์นะครับก็เท่ากับศูนย์เมทริกซ์ F เท่ากับสิบแปดลบสี่ลบสอง ศูนย์นะครับ โอเคนะครับไม่ยากอะไร นะทำไปทีละขั้นแบบนี้นะครับได้ผลถูกต้องแน่นอน นะครับ